เมนูแรก ก่อนส่งท้ายปีเก่านะคะ เอายาย คนให้แน่ หมกปลาซิวอ้าวพี่น้อง
เจ้าแม่ติ้ง หนึ่งสามแปด
เอาเกล็ดออกค่ะคั่วเกล็ดออกซะก่อน เดี๋ยวตอนนี้กำลังคลุกเคล้าข่าตะไคร้ใบมะกรูดพริกใส่เข้าไปผักอีตู่หัวหอมค่ะ ใส่น้ำปลาร้าใส่เกลือ แล้วก็ตัดด้วยผงเอลซ่า ความอร่อยค่ะ ช่วงนี้ป่ามันสิออกมันๆ หมกปลาซิวอ้าว ปลาซิวเข่าบอกเขาเอิ้นตัวใหญ่ๆเลย ปลาซิวอ้าวอ้าวเขาใหญ่ ใส่ผักอีตู่นาค่ะ หอมๆ
เหมือนป้าบนโดนบังคับไปทำ
<laughs> เมนูของเรานะคะ
หมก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 
หมกหมกหมก แซ่บแซ่บ
อาร์ต
เดี๋ยวสิมื้อนี้สิหมกตั้งเตาถ่านเอาพี่น้อง
หากินข้าวมายัง
ทำหลายเมนู ญาติพี่น้องมา ใส่พริกแห้งนำ
น้องอย่าไปแกล้งน้อง
ตำพริกแห้งพริกสดเข้ากัน โอเคค่ะ อ่าเดี๋ยวสิหมกแล้วค่ะ กำลังจะหมกแล้ว ยายเราสิหมก ป้าเห็ดหมกเดียวมันก็บ่สุก เห็ดซองหมกง่ายโพด เออ เอาออกมาเนี่ยพระอีตู้เข้าไปเนี่ย
สามหมกก็จะไปตองเยอะ
เออ ก้อนเดียวมกเดียวมันก็นานสุกแล้ว เดี๋ยวได้อีกหนึ่งหมก เราก็ตั้งไฟแล้วค่ะ เตาถ่าน บานๆ ได้สองหมกค่ะมื้อนี้ เดี๋ยวถ้าเบิ่งตอนมันสุก
โอ้ยมันฮ้อนโพดมันสิไหม้ก่อนนะ
มาแล้วมาแล้ว
ทานอบอง
อืม ต้องใช้เวลาค่ะ ไฟนี่ก็ต้องอย่าแห้ง ถ่านอ่อนๆ หอมขนาดค่ะ กำลังหอมหอม กำลังหอมพี่น้องเอ้ย จักหน่อย เอาต้องอย่าเล้งไฟหลาย ควันกำลังขึ้นเลย ไอควันกำลังขึ้น
เย่ว่าคันนึงเอาได้กินแล้วพี่น้อยเอ้ย
ก็อย่า ฉันชอบอย่างนี้
อืม
เพราะว่าน้องมันบอกว่าหนึ่ง หนึ่งเอาได้กินเร็ว ก็อย่า ซอบอยากได้ความหอมเป็นธรรมชาติ
เพิ่นละได้อันนั้นเลยบ่ นึ่งซอยมะฮุ่ง
สุกแล้วนะคะ มือเพื่อนก็จะขาวเนี่ย สุกแล้ว มาเรียบร้อยแล้วค่ะ มาเด้อมาแซ่บนำกัน อร่อยสุดๆเลยค่ะ ปลาก็ออกมันๆ หมกปลาซิวของเรา
พร้อมรับประทาน